พม่าขอไมตรีกับสยามครั้งแล้วครั้งเล่า แต่ทุกครั้งกลับมีแต่กลิ่นอุบาย พระเจ้าประดุงส่งทูตมาปีพ.ศ. 2327 ทว่าเจรจาไม่เคยลงรอยจริงๆ สยามเริ่มจับพิรุธของพม่า เพราะทันทีหลังขอไมตรี พม่าก็ยกทัพมา ความเชื่อใจจึงถูกทำลายลงเรื่อยๆ พม่าใช้ไมตรีเป็นเพียงหน้าฉาก และซ่อนความคิดยกทัพไว้เบื้องหลัง ปีแล้วปีเล่า พม่ายังไม่เลิกอุบาย แม้สยามตอบโต้ด้วยความระมัดระวัง แต่ฝั่งพม่ายังไม่ยอมคืนผู้คนที่กวาดต้อน ความตึงเครียดจึงสะสมอย่างเงียบๆ จนล่วงถึงปลายรัชกาลที่หนึ่ง พระเจ้าประดุงมองเห็นโอกาสสำคัญ เพราะสยามสูญเสียแม่ทัพผู้เข้มแข็งหลายท่าน และพระมหากษัตริย์ก็ทรงประชวร พม่าจึงเตรียมทัพครั้งใหญ่ในปีพ.ศ. 2351 เงาศึกค่อยๆเคลื่อนตัวลงมาจากเมาะตะมะ และในไม่ช้า สงครามครั้งใหญ่ก็ใกล้ระเบิดขึ้น